Tinglish
versus English Drama.
ดราม่า
Drama. Shopping.
ช้อปปิ้ง
อ๋อ ชอบช้อปปิ้ง
ชอบชอบช้อปปิ้งครับ
Baby.
Baby.
อ๋อ baby เรียกแฟนว่า baby ใช่ไหม
Baby.
อ๋อ
Baby ปูปู
That's cute. Room.
Room ไม่ใช่ลืมไม่ใช่ลืม Room room.
อ๋อ ห้องใหญ่ไหม Big big room ไหม
Big room, big room.
อ๋อ
Big มากมาก
Dress.
เดท
ฮะ
เดท
Dead D A A D
<laughs>
Let me say that.
ไม่ใช่ตายไม่ใช่ตาย
Dead อ๋อชุดใช่ไหมชุดเดท
ชุดเดท
อ๋อ ชุดเดท
กระโปรงใช่ไหม
อ๋อกระโปรงเดท
กระโปรงเดท
Single.
Single.
I'm single นะ
ซิงเกิลเหรอ
I'm single. Focus.
โฟกัส
โฟกัสดิโฟกัสตรงนู้นสิ
โฟกัส โฟกัสโฟกัสต้องโฟกัส
Snack.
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 อยากกิน snack
อยากกิน snack เหรอ
ขนม
Shower.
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 Shower ยังวันเนี้ย
Shower ยังไม่อาบครับเหม็น
Google.
Google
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 หาอะไรไม่เจอก็ไป search Google
ครับผม